ณตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าคลื่นลูกเก่าไป ลูกใหม่มานะลูกเก่าไปลูกใหม่มานะครับมันก็จะจะวนนะฮะเพราะว่าเกจิในยุคนี้เนี่ยอายุมากแล้วเยอะนะ ดูเนี่ยนะ สองสามรูปมรณภาพหลวงพ่อหน่วยเนี่ยพ่อหน่วยแปดสิบกว่านะ นะหลวงพ่อจรแปดสิบเห็นไหม นะเริ่มพออายุแปดสิบเนี่ยเริ่มละเริ่มทยอยแล้วนะแปดสิบเก้าสิบเริ่มทยอยแล้ว นะเนี่ย แล้วร้อยกว่าเนี่ยนะต้องดูแลเดี๋ยวดีดีๆนะ ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นไหมท่านเห็นไหมว่าทาง นะทางหลวงพ่อพัดเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเขาดูแลดีนะตอนหลังอะ หลวงพ่อพัดดูแข็งแรงขึ้นนะแล้วไปดูเนี่ยอีกองค์หนึ่งหลวงปู่นิ่มอะวัดพุทธมงคลอะ ท่านดูแล้วท่านสดใสและแข็งแรงขึ้นผมบอกนะบางคนพูดอย่างนี้นะ นะบางคนบอกว่า นะอย่าไปรบกวนท่านเลย ท่านแก่แล้วให้ท่านพักผ่อน เนี่ยคำเนี้ยนะผมผมบอกนะ นะท่านไว้คุยนะท่านไว้คุยตอนแก่นะตอนที่ท่านแก่แล้วท่านบอกลูกหลานท่านบอกไม่ต้องมากวนนะ เดี๋ยวฉันจะพักผ่อนดูสิท่านท่านจะเหงาแค่ไหน นะดูนะครับเปรียบจากตัวท่านน่ะท่านจะเหงาแค่ไหน นะท่านบอกเลยนะพอเวลาท่านอายุมากนะเกินเก้าสิบร้อยหนึ่งแล้วเนี่ยนะท่านบอกกับญาติท่านนะทุกคนเลยนะบอกว่าไม่ต้องมารบกวนฉันนะฉันอยากจะอยู่คนเดียว ดูซิว่าท่านจะเหงาแค่ไหน คนยิ่งอายุมากคนยิ่งแก่เนี่ยนะเขายิ่งอยากจะให้คนมาเอาใจคนมาทักทายคนมาอยู่ด้วยนะ ท่านรู้หรือเปล่า เพราะว่าคนแก่เนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากจะมาคุยด้วยเขาก็มีเรื่องเล่าเยอะนะคนแก่ เวลาไปก็อยากจะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่ไม่มีคนมารับฟังไง พอไม่มีคนมารับฟังความเฉามันมีอ่ะนะเฉาในตัวเองเฉาในนะแล้วก็นะแล้วก็เฉาไปเลยอ่ะ นะเหมือนกับตอมใจอ่ะ ประมาณอย่างนั้นอ่ะแต่ว่าถ้าอายุมากขึ้น ถ้าท่านไม่ได้นอนติดเตียงนะ อันนี้พูดในเคสที่ท่านไม่ได้นอนติดเตียงนะท่านสามารถจะนะเข็นรถไปได้หรือสามารถจะ ประคองเดินเหินได้ผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยท่านก็อยากจะอยากจะพูดคุยกับลูกศิษย์ อยากจะเสกวัตถุมงคลให้อยากจะเป่าให้อยากจะอะไรให้ จะทำให้ท่านเนี่ยนะมีมีอะไรที่ดีขึ้น แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องดูคุมไม่ให้เยอะเกินไปเท่านั้น ไม่ให้หนักเกินไปไม่ให้เยอะเกินไปเท่านั้นเองฮะ แต่ไม่ใช่ถึงขนาดบอกว่าพอท่านอายุมากแล้วให้ท่านพักผ่อนเถอะ ไอ้คำว่าท่านพักผ่อนเนี่ย ท่านไว้รอท่านแก่แล้วท่านไปคุยกับลูกหลานท่าน ว่านะอย่ามายุ่งกับฉันฉันอยากพักผ่อน ไม่มีหรอกครับพอคนอายุมากขึ้นเนี่ยอยากจะให้ลูกหลานมาหาอยากจะให้ลูกหลานมาคุยด้วย คือเขาเหงาอ่ะ แล้วก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งอ่ะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะจะหายใจอยู่ได้เมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าตื่นมาเนี่ยนะจะได้อยู่หรือเปล่า เขาก็อยากจะคุยกับลูกนะคุยกับลูกศิษย์ลูกหาหรือคุยกับญาติญาติบ้างนะ นั้นเนี่ยท่านอย่าไปรู้มาก นะอย่าไปรู้มากกว่า แล้วท่านก็ไปพยายามนะนะให้ให้พักผ่อนให้พักผ่อน ผมเห็นเนี่ยท่านดีขึ้นนะไปดูสินะไปดูอย่างหลวง นะหลวงปู่หลวงปู่พัดเนี่ยวัดห้วยด้วนนะเห็นไหม ท่านอารมณ์ดีแล้วก็มีคนไปคุยกับท่านนะมีลูกศิษย์ไปหาท่านคุยกับท่านท่านก็อารมณ์ดีนะ แล้วท่านก็ออกบิณฑบาตทุกวันในเมื่อเช้า ท่านก็ยังออกบิณฑบาตนะ แม้จะนะแม้ท่านจะเดินไม่ได้ด้วยตัวท่านเองเนี่ยนะครับนะมีรถนะรถกอล์ฟพระราชทานนะ นะมีรถกอล์ฟพระราชทานตอนนี้เนี่ยนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระที่อาวุโสอยู่ในพระเนตรพระกันท่านนะ อยู่ในพระเนตรพระกันท่านท่านดูหมดนะ ท่านมองหมดนะ นะท่านทอดพระเนตรหมดนะ ว่านะเกจิองค์ไหนนะที่เป็นเกจิอาวุโส ท่านเดินเหินไม่ไหว ท่านพระราชทานรถกอล์ฟให้นะครับ นะหลายหลายวัดแล้วนะ ได้รถกอล์ฟพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทานให้นะพระราชทานให้นะ เห็นไหมฮะแสดงว่านะอยู่ในพระเนตรพระกันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่นะครับนะเกจิทุกรูปนะ แล้วไม่ใช่เกจิที่มีสมณศักดิ์ด้วยนะเป็นพระบ้านบ้านธรรมดาก็อยู่ในพระเนตรพระกันของท่านนะ ท่านเห็นไหม นะพระที่ได้ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์อ่ะเป็นเป็นพระผู้เฒ่าทั้งนั้นเลยนะระยะหลังเห็นไหมได้ชั้นลาดเนี่ย เป็นพระผู้เฒ่าแล้วพระที่ไม่มีนะเป็นพระบ้านๆธรรมดาด้วยซ้ำมานะท่านพระราชทาน สมณศักดิ์แล้วนอกจากพระราชทานสมณศักดิ์นะพระองค์ท่านยัง ยังพระราชทานรถกอล์ฟให้ด้วยนะ แล้วก็สามารถจะออกบิณฑบาตโดยใช้รถกอล์ฟพระราชทานนะ นะอย่างเนี้ยอย่างหลวงพ่อพัดน่ะ ท่านออกไปโปรดลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะ นะท่านออกไปโปรดลูกศิษย์ลูกหาดูขนาดท่านอายุร้อยหนึ่งปีนะท่านก็ออกแล้วแล้วคนเนี่ยนะบางคนเนี่ยนะ ออกจากบ้านไม่ไหวแล้ว ขนาดรุ่นน้องท่านนะ ยังเดินกันไม่ไหวเลยแต่พอเห็นท่านก็อยากจะใส่บาตรนะพอเห็นท่านโอ้โหนี่ นะคนรุ่นราวคราวเดียวกันนะ นะก็อยากจะใส่บาตรแต่ส่วนใหญ่อะนะที่หลวงพ่อพัดบอกส่วนใหญ่ไปก่อนท่านหมดแล้ว ยุคเดียวกับท่านส่วนใหญ่ไปหมดแล้วครับ นะแทบไม่เหลือแล้วอะนะก็ถ้าจะเหลือก็ดูดูยังไม่กี่คนอ่ะเพราะท่านท่านร้อยหนึ่งปีนะหลวงพ่อพัดนะ หลวงพ่อพัดทันหลวงพ่อเดิมนะ ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อพัดเป็นเนนนะ ผมถามหลวงพ่อพัด นะได้มีโอกาสนะตอนนั้นได้มีโอกาสถามหลวงพ่อพัดบอกว่านะหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านมีนะท่านมีนิสัยอย่างไรหลวงพ่อพัดบอกว่าท่านเงียบนะท่านขึมขึมเงียบเงียบพูดน้อย นะนี่ นะผมถามเพื่อให้รู้ว่าท่านทันนะ ทันหลวงพ่อเดิมนะ นะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนทานทหาร แล้วก็ยังนะยังเป็นที่ นะที่ศรัทธาของนะผู้คนโดยทั่วไปนะวัตถุมงคลของท่านอาจจะนะลดน้อยลงเพราะว่าจริงๆนะมันเยอะนะออกมาเยอะมาก นะหลายรุ่นมากออกมาเยอะแต่ว่า ในจำนวนที่ออกมาถ้าออกมาหลังๆแล้วออกมาแบบมีคุณภาพนะ ผมบอกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่นะครับเพราะว่าหลวงพ่อพัดฐานท่านกว้าง ฐานคนรู้จักเนี่ยกว้างแล้วฐานคนมีเงินที่เช่าอยู่เช่าหาอยู่ยังมีอยู่เยอะถ้าออกพิมพ์สวยๆโดนๆหรือนะพิธีดีหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับ นะผมว่ายังพอไปได้สำหรับหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนฐานทหารนะครับนะยังพอไปได้อยู่ นะแต่ก็คงไม่ได้ไม่ได้เยอะแยะมากมายแบบสมัยเมื่อก่อนนะครับ แต่ที่น่าจับตามองเนี่ยผมบอกนะ ที่ผมพูดไปแล้วก็คือหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ นะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่เนี่ยน่าสนใจทีเดียว นะน่าสนใจแต่ว่าหลวงพ่อทองระยะหลังพระก็เยอะ นะพระก็เยอะนะครับ ก็มีออกมาต่อเนื่องอยู่เหมือนกันแต่ลองเลือกนะฮะเลือกดูเลือกรุ่นดูผมว่าก็ยังพอเล่นได้แล้วส่วนในส่วนของนะหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธเนี่ยนะก็มีนะมีออกมาแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เยอะแบบสมัยเมื่อก่อนนะครับนะก็นะพอจะเลือกลูกรุ่นเล่นได้ว่าเล่นไหนนะรุ่นไหนเราชอบก็ค่อยเล่นนะครับ นะรุ่นไหนชอบก็ค่อยเล่นรุ่นไหนนะได้รับความสนใจก็ค่อยนะก็ค่อยเล่นนะครับ นะอย่างพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปมุกดาหารนะ นะ มุกดาหารส่วนวัดอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแจ้งให้ทราบนะ นะพรุ่งนี้ผมแจ้งให้ทราบแล้วกันมุกดาหารพรุ่งนี้ก็จะไปเจอรู้สึกว่าเขานิมนต์พระอาจารย์แจ้ด้วยนะพรุ่งนี้ นั่นน่าจะไปไปเจอกับพระอาจารย์แจ้ นะ โอ้ไม่ใช่สินะมาลืนทีฮะพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ยังยังแค่เดินทางนะ ยังแค่เดินทางนะมาลืนวันที่ห้า นะวันที่ห้า นะครับนะวันที่ห้าเพราะพรุ่งนี้เนี่ย ยังไม่ได้ไม่ได้เป็นวันงานนะครับนั่งวันที่ห้านะครับพรุ่งนี้ก็เดินทางนะอาจจะไปถึงมุกดาหารแล้วก็ไปพักก่อนแล้วก็วันที่ห้าก็จะมีน่าจะมีงานนะครับ คุณโจ๊กพญาฟ้า ของหลวงปู่มหาศิลาดังไหมครับ นะคุณยุทธคุณอาคมนะเธอกับฉัน นะคุณแก้วมังกรสวัสดีครับทาง TikTok นะ นะพญาฟ้านะ คือคือ ไอ้เรื่องดังไม่ดังเนี่ยนะดังไม่ดังเนี่ยผมไม่รู้นะว่าจะดังไม่ดังผมไม่ได้ไล่เป็นรุ่นๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบ นะถ้าชอบก็เช่าชอบก็เก็บแล้วกัน นะเพราะว่าของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ย ช่วงหลังนะมีลูกศิษย์ลูกหาชื่นชอบเพราะว่า วัตถุมงคลของท่านนะมีประสบการณ์นะมีประสบการณ์แล้วตัวท่านเองก็ นะบุคลิกลักษณะหรืออะไรของท่านเนี่ยก็โดดเด่นนะ นะโดดเด่นนะที่เขาเรียกกันหลวงปู่จี้กงจี้กงเนี่ยนะครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะก็เป็นนะเกจิอีสานใต้นะนะเกจิอีสานใต้ นะครับก็ ถ้าพูดถึงนะครับวัตถุมงคลของท่านเนี่ย นะในต่างประเทศก็น่าสนใจอยู่นะน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าชาวต่างประเทศเขาก็หา นะหาพระที่จะนะที่จะไปเล่นอยู่เหมือนกัน นะพอตอนหลังเนี่ยพระก็น้อยนะ นะพระน้อย นะ คือคือพระเนี่ยออกมาเยอะแต่พระเนี่ยเลือกอะเลือกที่จะไปเล่นแล้วแล้วบวกอ่ะมันน้อย นะเล่นแล้วบวกอ่ะ นั้นเขาก็ต้องมองตลาดเหมือนคนไทยมองอ่ะนะเล่นแล้วบวกอ่ะเล่นแล้วได้อะไรแบบเนี้ย นะแต่ถ้าถ้าเอาไปแล้วขายไม่ได้เนี่ย เขาก็ไม่เอาฮะเขาก็ยังมองมองเล็งๆอยู่ว่ารุ่นไหนสามารถจะเอาไปแล้วบวกอ่ะ นะขายได้อ่ะ ช่วงนี้ก็ยังนะยังแผ่วเบาอยู่นะครับนะยังแผ่วเบาอยู่ ผมว่าอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ เขาเรียกว่าช่วงผัดใบ นะผัดใบ นะเพราะว่ามันอยู่อยู่ระหว่างการก้ำกึ่งนะ เกจิเองก็ ก็ยังที่ที่ดังในระดับก็ยังไม่เยอะ นะครับที่ขึ้นมาคือคือเกจิส่วนใหญ่มีชื่อเสียงนะแต่ว่าด้านวัตถุมงคลที่เข้ามาได้ยอดยอดยอดนะยอดนิยมเนี่ยตอนเนี้ยนะที่ที่โดดเด่นนะ นะโดดเด่นแล้วมีการซื้อขายค่อนข้างนะค่อนข้างดีหน่อยเนี่ยจะมีก็หลวงพ่อนะหลวงพ่อเหิน นะหลวงพ่อเหิน นะสำนักสงฆ์เพชรพญาธานอยู่เพชรบูรณ์นะกลุ่มเขาค่อนข้างจะคึกคักพอสมควร นะคึกคักพอสมควรหลวงหลวงพ่อเหินนะ นะ เพชรพญาธานนะครับอยู่เพชรบูรณ์นั้นค่อนข้าง นะค่อนข้างจะคึกคัก นะคึกคักแล้วก็มีที่ขยับหน่อยตอนนี้ก็หลวงปู่นิ่ม นะหลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคล นะอยู่สุพรรณบุรีนะเริ่มขยับขึ้นมานะ นะเริ่มขยับขึ้นมา อันนี้นะต้องบอกว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นแถวรองนะเดี๋ยวนี้แถวรองนี่ขยับขึ้นมาอยู่แถวบนแล้วนะ นะขยับขึ้นมาอยู่แถวบนแล้วแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองเพราะว่า นะคนพอคนเริ่มเริ่มเริ่มรู้จักเริ่มขยับเนี่ย ผมว่าอันเนี้ย ก็อยู่ในแถวที่น่าสนใจ นะน่าสนใจ นะครับ นะส่วนหลวงตาขึมนะหลวงตาขึมวัดบ้านผักขะ นะผมบอกนะว่าหลวงตาขึมเนี่ย นะจริงๆแล้วท่านแม่ท่านเก่งนะ ท่านเก่งแล้วดีแต่ทำไมถึงยังยังไม่สุดไม่รู้นะ นะไม่รู้ยังไปติดอยู่ที่อะไรนะหลวงตาขึมเนี่ย ยังไม่สุดนะ เออนะไม่รู้ว่าใครตอบนะตอบคำถามผมได้หรือเปล่าว่าทำไมหลวงตาขึมยังไม่สุดนะ เพราะจริงๆเนี่ยหลวงตาขึมน่าจะน่าจะสุดนะ เพราะรอจังหวะรออะไรแล้วหลวงตาขึมนี่มาดีมาก มาดีมากแต่ยังไม่สุด นะผมบอกอย่างนี้นะนะบางทีเนี่ย บางทีเนี่ย ในวัดต่างๆเนี่ยนะการดูแล นะมันเหมือนกับมันเหมือนกับนักร้องอ่ะ นะเหมือนกับนักร้องอ่ะ ถ้า นะถ้าคนที่ที่รับคิวงานหรือคนที่ดูคิวงานเนี่ยนะหรือคนที่รับงานนะพูดกันง่ายๆนะเป็นคนที่เป็นงานหรือเป็นอะไรเนี่ยผมบอกว่าเกจิเนี่ยมีโอกาสนะแต่คนที่รับงานหรือดูงานเนี่ยถ้าไม่เป็นงานนะ โอกาสที่นะโอกาสที่จะไปก็ก็ลำบากเหมือนกันนะ